ครับ
เป็นอะไรอ่ะ หืม ตอด
อืมไม่ได้เป็นไรครับ
ตามไปหาที่โรงพยาบาลนะ
ครับได้ครับ
โอเคครับ อืม
เดี๋ยวค่ะ
พี่อันเพลงตามไปหาตอดที่โรงพยาบาลไปด้วยกันไหม
พี่อยู่โรงพยาบาลใช่ไหมไอ้ซัมมันชวนพิงไปโรงพยาบาลเนี่ย
นี่ไงหนูนอนตรงนี้นะ
โอเค
I will mess you up, you hear?
โรงพยาบาลนะคะ
คนไหนตอดอ่ะพี่
คืออะไรวะคืออะไรสกอตยูโรเปส
ไอ้ยิงมันออกจากเขตโรงพยาบาลกันเถอะโอเค
อืม
ครับว่าไงครับ
เป็นอะไรวันนี้วันนี้วันนี้
อยากขับรถมาชน
วันนี้ตอด
ลอกเห็นเยอะอุ่นใจเหี้ย
กลายเป็นเขาว่า
วันนี้วันนี้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
เพลงอ่ะ
ผม
เพลงอยู่ไหนอ่ะ เพลงอ่ะเพลงอ่ะซัมเมอร์เพลง
เพลงเหรอพี่เพลงมากับซัมเมอร์นี่ อยู่แถวแถวนู้นอ่ะ
งอม
อ๋อเป็นอะไร
ครับ
เป็นอะไร
ทรงผมนี้
ปวดหัวเรื่องแก๊งหน่อยนิดหน่อยครับ
ชอบอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร
แต่งที่ทรงนี้ที่เมืองนู้น
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
พี่ดูน้องก่อนดูน้องก่อน
ครับ ผมแบบ อืม งงครับ
มีอะไรให้ซัมเมอร์ช่วยได้ไหมอ่ะ
ไม่ครับไม่ครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาหา
เป็นไรตอส งอมไร
รู้กันอยู่ครับ
ไม่งอมสิ ตอนต้องเป็นตอนคนเดิมนี่อย่างงอมหนีเนี่ยซัมมันยังคิดถึงเนี่ยเห็นป่ะมันก็แบบเข้ามาหาตอนเนี่ยมันยังเป็นเหมือนเดิมตอนเป็นไร
ปวดหัวเรื่องแก๊งครับมันมากันไม่ค่อยครบ
มีอะไรกันเราก็ค่อยแบบว่าเรียกมาใหม่แบบให้ความแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
เปล่า
ครับ
ใช่ เรื่องซ้ำไม่ต้องเป็นห่วงน้องมันก็ยังแบบรอตอสอยู่เสมอก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
ใช่ตอนก็ต้องเหมือนเดิมนะรู้ไหม
ครับ
ใช่ ตอนนี้ก็แบบแก๊งไปก่อน
ครับ
ทำมันก็อยู่ข้างๆตอสเสมอ
อ๋อขอบคุณครับ
ไอ้ห้ามเสียงงอมสิ
เอ้ามันไม่ได้ง้อมก็มันเป็นแบบนี้ครับ
เพลง
ดีค่ะ
สวัสดีซัมเมอร์
สวัสดีครับ
ยิ้มไม่รู้
ยิ้มยัง
ยิ้มแง่งๆอ่ะ
ยิ้มก่อน
ครับ
ทำไมเลือดเต็มกันทุกคนเลยเนี่ย ยิ้มยัง
ห้ามงอมนะตอนรู้ไหม
ครับรู้แล้วครับ
ตีเสียงยังงอมอยู่เลย
อ่ะโอเคครับไม่งอมแล้วครับ
เอาใหม่ขอเสียงใหม่ ขอเสียงที่เราเจอกันครั้งแรกหน่อย
หลับแล้วมั้งนะ
ฮัลโหล
ยิ้มแล้วผมเห็นฟันเหลือง
มา
ว่า
ใครอ่ะ
ฮัลโหล เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
เขามาหาไปโชว์เมอร์ใส่เขาอีกที่กู
ใช่
สู้สู้สู้ปัญหามันมีทางออกรู้ไหม
ครับ
อย่าคนอื่นเขายังไม่ทิ้งตอนเลยตอนต้องเข้มแข็งให้เป็นเหมือนเดิมสิ
ดูดิ
ตอนแบบ
มีคนอยู่กับตอต้องเยอะแยะ
ถ้าตอนงอมคนอื่นก็ต้องงอมตาม
ไม่งอมผมบอกแล้ว
แต่เสียงยังงอมอยู่เลย
ใช่ใช่ใช่บวกหนึ่ง
ไม่ขอบคุณครับไม่เป็นไรเดี๋ยวก็อยู่กับน้องๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นครับเพราะว่าน้องมาไม่ค่อยตรงเวลาผมเลยงอมไง
สภาพอ่ะพูดอีกดิพูดอีกดิ
น้องมาไม่ตรงเวลาเนี่ยเห็นยืนต้องหลายคนเนี่ย
มีคนอยู่กับตอตั้งเยอะตั้งแยะ
เนี่ยซัมก็อยู่ข้างๆตอเสมอน่ะ
ใช่
คุณซัมเมอร์ครับวันนั้นผมถามพี่ตอนว่าคิดถึงไม่คิดถึงซัมเมอร์บ้างหรอเขาบอกคิดถึงผมถามไอหรือโอเขาบอกโออ่ะ
โอ้โห
คิดถึงเหมือนกันครับ
ไม่ใช่โอโหครับ oc อะครับ
นี่ไงซัมก็เข้ามาหาแล้วให้กำลังใจ
รีบเล่นก็ดีนะอาหารกูจะหมด
เออจริงพี่ใช่
จริงพี่
จริง
อาหารแพงกว่าตายเกิดใหม่อีก
เที่ยแบบเล่น
ไปตายเกิดใหม่ดีกว่า
ลำบากมากตอนนี้
อาหารเม็ดละ1,400อ่ะ
ไม่ที่ผมง้อมผมเห็นน้องๆมันไม่พร้อมงั้นแบบมาเอา บัตรแก๊งกันนี่ไงครับ
เพื่อนกูจะตายนะ
เดี๋ยวไว้กินให้เพื่อน
โอเค
เนี่ยตอนไปตีก่อนไป
โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับ
เป็นเพื่อนน้องได้
ทุกคน
ครับ
ครับ
ปะ
ลงโทษ
อังมาอัง
เดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับมา
อันนี้ลูกชายอ่ะอังนัง
เดี๋ยวครับมา
อันนี้ครับ
เดี๋ยวครับมา
เฮ้ย มา
มาผมถามจากใจเลย มารวยปะ
รวยที่นู่นรวยอยู่
เฮ้ยโอเคเลยรับป้ารับเลยรับเลย
โอเค
โอ้ย จะต้องไปตีตรงไหนอะอยากไปดูอ่ะ
ก็จับรถตามมาอังไป
ไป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 ดูเขาตีกันดีกว่า
โอเคน้องฝันดีครับ
ให้ครับ
พี่อังพี่หลับให้สบายพี่ฝันดีพี่
ไปสภาก็ได้ปะไปคุยสภาก็ได้ปะ
เอ้าตอนหายเหรอ
โอ้พี่รถใครว่างอ่ะ
เฮ้ยนั่นไง
ไม่มีรถเว้ย
มานี่มานี่ครับมานี่
หืม
อ่า เจอกันนะครับ
ครับไฟเป็นไงมั่ง
ก็โอเคอยู่ครับ
ชนะไหม
แพ้ครับ
อ้าวใช่เหรอ
อยากได้กำลังใจครับ
สู้สู้
อ๋อ
ฮะ
อ๋อเปล่าครับเปล่า
ดูซัมเมอร์ใส่เหมือนกันกับตอสด้วยเห็นไหม
ขอบคุณนะครับ
ครับ พี่จะตีกันนานไหม
อะไรนะครับ
จะตีกันนานไหม
ก็นี่แหละครับเดี๋ยวก็จะไปแล้วครับจะบอกน้องๆแล้วครับผมจะไปแล้วไม่รู้ว่าน้องๆจะเล่นต่อหรือเปล่า
อ๋อ
จะไปทำอะไรแล้วนะจะไปวัดแฟมที่นู่นเหรอ
จะไปแฟมเทนอะ
อ๋อ
ไปปะ
ผม ไม่ได้ไปครับ
อ๋อ มันอัปเดตมาใหม่ใส่เกาะได้แล้ว เอ้ยวันนั้นเราก็ไปด้วยกันนะนี่หว่า
อ๋อครับ
ใช่
เจอกันนะครับขอบคุณนะครับที่มาหา
ครับ ไม่อยู่เฉยๆที มันกอดยังไงอะ สู้สู้ แป๊บนึงภาพไม่ตรง ตรงแหละ
ขอบคุณครับเจอกันนะครับ
ครับ บ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบายขอบคุณครับ